ใช้ความหล่อถูกทางนะคะ มาออกงานอีเวนต์ในลุคพระเอกมาดเนียบค่ะ จนแอบสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ แน็ก ชาลีคนที่เห็นอยู่ตรงนี้ กับคนที่อยู่ใน TikTok เป็นคนเดียวกันไหมนะคะ แต่พอมาเริ่มให้สัมภาษณ์สื่อก็ชัดเจนค่ะ ว่ายังเป็น แน็ก ชาลีคนเดิม พกความตลกพกเสียงหัวเราะมาให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือขอเคลียร์ประเด็นค่ะ ที่เพิ่งจะร้องไห้กลางไลฟ์สดไป ซึ่งแน็กบอกว่าเกิดจากความเครียดและความอัดอั้นนะคะ ส่วนหนึ่งสะสมมาสักพักแล้วล่ะค่ะ บางครั้งเนี่ยทำคอนเทนต์หรือว่าทำอะไรแล้วมักจะมีคนที่เข้ามาต่อว่า หรือว่าคอมเมนต์ไปในทางที่ไม่ดี ซึ่งแม้จะเข้าใจนะคะว่าเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ ต้องมีทั้งคนชอบมีทั้งคนไม่ชอบ แต่อดรู้สึก fail ไม่ได้ สุดท้ายค่ะ ต้องขอระบายออกมาเลยกลางไลฟ์สด แต่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการทำงานนะคะ ที่ว่าไปช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครีเอเตอร์คนอื่นๆใน TikTok แล้วไม่ได้อะไร แต่สำหรับแน็กค่ะมองว่านี่เป็นมิตรภาพและความสุขที่ตัวเองได้รับค่ะ
ตอบตรงๆเลยก็คืออัดอั้นหลาย ๆ อย่างครับผมแต่ก็มีความสุขที่มันปนเข้ามาด้วยนะครับผมทุกอย่างมันจะเข้ามาคอย support กัน ผมจะบอกว่า เข้ามาเลย <laughs> คุณได้ผลประโยชน์อะไรไป ผมก็ได้มิตรภาพเพิ่มขึ้น ผมก็ได้ความรัก มากขึ้น ถึงผมจะต้องเจออะไรที่เครียดๆหลายคนไม่รู้ แต่สุดท้ายผมก็ยังได้กำลังใจกับ คนอีกมากมายที่เข้ามา ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณ อ่าเนี่ยน่าจะเป็นในชีวิตที่ออกมาเป็นงี้นะ ผมก็จะพยายามหนึ่งแล้วว่าจะตั้งกฎกับตัวเองแล้วผมคงไม่ออกมางองแงอะไรแบบนั้นอีกแล้ว เพราะผมก็ไม่ได้ชอบเห็นภาพอะไรงั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ได้ต้องให้ผมได้ออกมาระบายบ้าง เพราะมันมีอีกร้อยเรื่องพันเรื่องที่พวกคุณไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
เป็นตัวตึงในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะคะ ใน TikTok ก็ชวนครีเอเตอร์คนอื่นมาร่วมไลฟ์ด้วยกันบ่อยๆ ค่ะ จนตอนนี้เนี่ยมีแทบจะทุกทวีป แต่ว่าแน็กบอกว่าก็ต้องมีสกรีนบ้างเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าจะชวนหรือว่าร่วมงานด้วยกับทุกคน ส่วนถ้าถามว่าหนึ่งในความกดดันตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยไหม ที่กำลังเป็นข่าวกับกามินค่ะ TikToker สาวจากเกาหลี แน็กบอกว่ามีบ้างนะคะ แต่ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support และเอาใจช่วย ซึ่งความสัมพันธ์จะไปต่อยังไงค่อยว่ากันในอนาคตค่ะ